สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กิ๊ก Miss PR มหานครข่าวนะคะ วันนี้อยู่กับ
น้องวิกกี้ค่ะ
ค่ะ น้องวิกกี้แล้วก็
น้องใบเตยค่ะ Miss PR มหานครข่าวสุราษฎร์นครค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้น้องเตยนะคะ Miss PR จากสุราษฎร์มาเยี่ยมชมที่หัวหินนะคะ แล้วก็จะพาน้องทัวร์กัน วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ เราอยู่กันในงานอะไรคะ
เอ่อเทศกาลดนตรีแจ๊สหัวหินค่ะ สองพันยี่สิบ
ค่ะ
ค่ะ พี่พี่กิ๊กขา
ใช่ค่ะ เป็นงานเทศกาลดนตรีแจ๊ส International สองพันยี่สิบ นะคะ
ใช่ค่ะ
งานจะมีช่วงวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สี่ถึงวันที่ห้า
สี่ถึงห้า ธันวาคมนะคะ ปีนี้ที่มีการจัดขึ้น ก็สถานที่ในการจัดงานก็ที่เดิมเลยค่ะ ชายหาดหัวหินนะคะ แล้วก็มีเหล่าศิลปินแจ๊สชื่อดังหลาย ๆ ท่านมาร่วมงานนะคะ อาทิเช่น ก็มิสเตอร์แซกแมนนะคะอ่าบุรินทร์บุญวิสุทธ์อ่าคุณสินเจริญบราเธอร์นะคะ คุณป้านไพบูลย์เกียรติและสามหนุ่มทริปเปิลเจนะคะ เราจะคุ้นๆในแวดวงดนตรีแจ๊สแน่นอนนะคะ
ค่ะ แล้วพี่กิ๊กขาบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อ่ะ ได้ไหมคะ แล้วก็นี่นะคะอย่างเวทีนะคะ ด้านหน้าเข้ามาจะมีเวทีเล็ก ๆ แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นเวทีใหญ่นะคะแล้วก็เห็นกันอยู่
ค่ะ นี่นี่เลย บรรยากาศภายในงานนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงทางเข้านะคะ มีการตรวจตาเกี่ยวกับอาวุธ แล้วก็อุณหภูมิร่างกายทุกอย่าง safe นะคะ
ใช่ค่ะเขา safe อย่างดีมาก
ใช่แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ด้านทางเข้านะคะ จะมีเป็นซุ้มจำหน่ายอาหารแล้วก็เสื้อผ้าหรือของที่ระลึกต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะพี่กิ๊ก
จากหลาย ๆ โรงแรมเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีซุ้มอะไรบ้างอ่ะอันนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหารต่างๆ
ได้ค่ะ
อันนี้ที่เราให้ดูนะคะ ก็คือเป็นภาพบรรยากาศในงาน
นี่นะคะ
ก็รับรองว่าท่านที่เข้ามาร่วมงานแจ๊สนะคะ ไม่ต้องกลัวมีอาหารเครื่องดื่มบริการพร้อมแน่นอนนะคะอันนี้ก็เป็นซุ้มต่างๆ
นี่ค่ะ โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะ เห็นไหมเห็นแต่หน้าพี่กิ๊ฟไม่เห็นอาหาร
เห็นค่ะ เห็นค่ะ เดี๋ยวเดินไปให้ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำพริกร้านน้ำพริกกากหมูนะคะ แล้วก็ร้าน
นี่นะคะ
ทอดกับแก้มค่ะ
ทอดกับแกล้มนะคะ
อ่า
ขายเฉพาะอีเวนต์เท่านั้นนะคะ
อันนี้เฉพาะอีเวนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ปกติเราขายทุกปีอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะงานแจ๊สนะคะปีที่แล้วเราก็ขายค่ะ
ขอบคุณอันนี้ก็คือถ้าเกิดพลาดงานนี้แล้วก็หาไม่ได้เลยสิคะ
ได้ก็
ถ้างั้นต้องรีบมาเนาะ
มีออนไลน์ใช่วันนี้คือสุดท้ายแล้วยังไงรีบมากันนะคะ
อันนี้มีเพจออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะฝากเพจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะน้ำพริกกากหมูตามเพจนี้ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็คือชื่อเพจ
เพจว่าอะไรนะคะน้ำพริกกากหมูค่ะน้ำพริกกากหมูหมูแอนกากหมูโบราณค่ะ
ค่
ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เขาบอกใครสนใจน้ำพริกกากหมูอร่อยอร่อย
แม่ค้าไลฟ์สดทุกวันนะคะ
ของหัวหินนะคะ ต้องติดตามเพจนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครมาไม่ทันนะ
นี่นะคะ
ฝากร้านโค้ดกับแก้มด้วยนะคะอยู่ในเพจค่ะ
ได้ค่ะ เหมือนกล้องตอนนี้กัน
ไอ้ต้องหาเดี๋ยวเพิ่มหา
นี่นะคะ
เฮงๆค่ะมาเดี๋ยวเราไปดูซุ้มต่อไปนะคะ อันนี้ก็ร้านอาหารชื่อดังของหัวหินเหมือนกันส้มตำนายทองก้อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ว้าว
รู้สึกจะอยู่ประจำที่เขาตะเกียบใช่ไหมคะนี่แล้วก็จะมีวันนี้มีอะไรบ้างคะขออนุญาตค่ะ มีลาบหมูทอด
ลาบทอดมีไก่ย่างมีหมูย่างแล้วก็
อ่า ค่ะ
น้ำไก่ทำ
อ่าอันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านใช่ไหมคะนี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่แหล่งรวมร้านอาหารอร่อยๆใช่ของดีของเมืองหัวหินนะคะ
ของอร่อยใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปด้านในกันต่อเลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ อันนี้อะไร อันนี้ก็จะมีกั้งไข่ปูไข่ดองน้ำปลาเพราะว่าเราอยู่ติดกับทะเลใช่ไหมคะแม่
น่ากินมาก
ใช่ก็จะมีปลาหมึกสดๆเลยเนาะ
ปีละหนึ่งครั้งดังๆอย่างนี้นะครับและแน่นอนที่สุดครับในอัลบั้มนี้เขาจะได้นักร้อง
ค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม อาหารไทยนะคะ Thai and Indian Kitchen นะคะ
ว้าว
ก็จะเป็นอาหารไทยแล้วก็อาหารอินเดียนะคะ นี่นะคะมีการศิวนา น่าทานมาก
น่าทานมาก
เห็นไหมเราไม่ได้มีแค่อาหารไทยอ่ะซีฟู้ดอย่างเดียว สมแล้วที่ขึ้นชื่อว่างาน Jazz International นะคะ
ว้าว
Already? Ready done. Thank you.
เดี๋ยว